วิทยาลัยเทคนิคบุรีรัมย์ได้ดำเนินการศูนย์อาชีวะช่วยประชาชน Fix It Center แบบถาวร ประจำปีงบประมาณ 2565 โดยมีการดำเนินงานตามองค์ประกอบ 4 ด้านดังนี้ องค์ประกอบที่ 1 สภาพทั่วไปของศูนย์อาชีวะช่วยประชาชน Fix It Center แบบถาวร จัดตั้งอยู่อาคาร 9 บุรีรายา ชั้น 1 วิทยาลัยเทคนิคบุรีรัมย์ จังหวัดบุรีรัมย์ โดยมีพื้นที่การจัดตั้งศูนย์รวมทั้งหมด 120 ตารางเมตร มีป้ายชื่อศูนย์ที่เป็นมาตรฐาน มีป้ายแสดงทิศทางจัดตั้งศูนย์อย่างชัดเจน มีการจัดพื้นที่รับลงทะเบียน พร้อมนักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพ หรือเจ้าหน้าที่ประจำศูนย์ ในการต้อนรับผู้เข้ารับบริการ และมีพื้นที่บริการซ่อม บริการสร้าง บริการพัฒนา ที่มีความเป็นระเบียบ เหมาะสม สะอาด และปลอดภัยแก่การปฏิบัติงาน องค์ประกอบที่ 2 กระบวนการของศูนย์อาชีวะช่วยประชาชน Fix It Center แบบถาวร มีการจัดเตรียมโครงการศูนย์อาชีวะช่วยประชาชน Fix It Center แบบถาวร ที่ผ่านการอนุมัติ บรรจุลงในแผนปฏิบัติราชการ ประจำปีงบประมาณ 2565 ขั้นเตรียมการ มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการระดับจังหวัด และระดับสถานศึกษา ตลอดจนมีการประชุมสรุปผลการดำเนินงาน พร้อมหลักฐานการประชุม และนำผลจากการประชุมไปปรับปรุงแก้ไข เพื่อให้สอดคล้องกับความต้องการของผู้รับบริการในพื้นที่ต่อไป ขั้นดำเนินงาน มีการดำเนินงานตามองค์ประกอบ โดยมีการจัดทำป้ายแสดงแผนภูมิโครงสร้างการปฏิบัติงาน ป้ายแสดงขั้นตอนการดำเนินงาน รายการเครื่องมือ อุปกรณ์ในพื้นที่บริการซ่อม ตลอดจนมีหลักสูตรฝึกอบรมวิชาชีพระยะสั้น ที่ได้รับการอนุมัติ ที่ตรงกับการฝึกวิชาชีพจริงภายในศูนย์ มีสื่อสำหรับใช้ในการปฏิบัติภารกิจ บริการซ่อม บริการสร้าง และบริการพัฒนา มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการบริการนอกพื้นที่ มีหลักฐานการประชาสัมพันธ์ที่หลากหลายรูปแบบ เช่น แผ่นพับ ป้ายประชาสัมพันธ์ เว็บไซต์ สื่อโซเชียลมีเดียต่างๆ หนังสือขอความอนุเคราะห์ประชาสัมพันธ์เสียงตามสายจากหน่วยงานภายนอกเป็นต้น องค์ประกอบที่ 3 การรายงานผลของศูนย์อาชีวะช่วยประชาชน Fix It Center แบบถาวร หลังจากการปฏิบัติงานเสร็จสิ้นในแต่ละโครงการ มีการรายงานผลตามกระบวนการ PDCA มีการรายงานในระบบ www.vecreport.com ครบทุกภารกิจ ตรงกับจำนวนการรายงานตามเกณฑ์การประเมิน มีการใช้แอปพลิเคชันศูนย์อาชีวะช่วยประชาชน Fix It Center แบบถาวร มีภาพประกอบการดำเนินกิจกรรมต่างๆ พร้อมกับการเผยแพร่ผลการปฏิบัติงาน ทั้งนี้ การเบิกจ่ายงบประมาณ มีหลักฐานการเบิกจ่ายเงินงบประมาณที่ได้รับการจัดสรรตามระเบียบกระทรวงการคลัง องค์ประกอบที่ 4 ผลสัมฤทธิ์ของศูนย์อาชีวะช่วยประชาชน Fix It Center แบบถาวร ผลสัมฤทธิ์เชิงปริมาณ แผนกวิชาได้นำบุคลากรและนักเรียนนักศึกษาออกให้บริการประชาชนจำนวน 7 สาขาวิชา ประกอบด้วย สาขาวิชาช่างยนต์ สาขาวิชาช่างไฟฟ้ากำลัง สาขาวิชาช่างอิเล็กทรอนิกส์ สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ สาขาวิชาผ้าและเครื่องแต่งกาย สาขาวิชาอาหารและโภชนาการ และสาขาวิชาการโรงแรม ในปีงบประมาณ 2565 วิทยาลัยเทคนิคบุรีรัมย์ มีจำนวนผู้ลงทะเบียนเข้ารับบริการซ่อม จำนวน 311 คน จำนวนรายการซ่อม 423 รายการ จำนวนผู้ลงทะเบียนฝึกอบรมวิชาชีพ จำนวน 94 คน มีการบริการพัฒนาผลิตภัณฑ์ชุมชน จำนวน 1 ผลิตภัณฑ์ ได้แก่ การทำแพ็กเกจผ้าภูอัคนี รวมทั้งการสร้างภาคีเครือข่ายความร่วมมือที่ให้การสนับสนุน ได้แก่ เทศบาล ชุมชน สถานศึกษา และสถานประกอบการ การดำเนินงานต่างๆ วิทยาลัยเทคนิคบุรีรัมย์ มีการจัดทำหลักฐานดังนี้ สรุปรายงานการสำรวจความต้องการพัฒนาผลิตภัณฑ์ของชุมชน ประกอบด้วย หนังสือขออนุญาตสำรวจ แบบสำรวจข้อมูล และรายงานการสำรวจ หลักฐานการพัฒนาต่อยอดนวัตกรรมร่วมกับชุมชน และหลักฐานการส่งเสริมการรับรองคุณภาพตามมาตรฐาน จากหน่วยงานที่เชื่อถือได้ ผลสัมฤทธิ์เชิงคุณภาพ ตลอดระยะเวลาในการดำเนินงาน ปีงบประมาณ 2565 มีการสรุปรายงานผลความพึงพอใจในการให้บริการ โดยผลการประเมินมี 3 ด้านคือ ด้านการซ่อม ด้านการสร้าง และด้านการพัฒนา มีการสัมภาษณ์ รวมทั้งรูปภาพในการดำเนินกิจกรรม และใบรับรองคุณภาพจากหน่วยงานต่างๆ ประกอบกับเอกสาร รูปภาพ ที่แสดงถึงการเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์ ที่เกี่ยวข้องในการเพิ่มมูลค่า และส่งเสริมการรับรองคุณภาพ ในการออกให้บริการศูนย์อาชีวะช่วยประชาชน Fix It Center แบบถาวร จะมีการลงชื่อในการปฏิบัติงานของนักเรียนนักศึกษา พร้อมทั้งบุคลากร ผู้ควบคุม ตามที่ได้รับมอบหมาย มีการจัดทำสถิติผู้เข้ารับบริการ ตลอดปีงบประมาณ 2565 อาชีวะช่วยเหลือด้วยใจ พร้อมรับใช้ประชาชน